วิธีทำคอนเทนต์แม้ว่าคุณจะไม่มีอะไรเลยในหัว หลายคนนะครับบอกผมว่าเอ้ยเควิน พี่ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดี มันต้องทำทุกวันอ่ะมันยากมากเลย มีครั้งหนึ่งที่ผมเคยไปช่วยพี่นิดหน่อยสอนในงานสัมมนานะครับแล้วก็มีคนถามคำถามนี้กับผมเหมือนกันว่าเควินพี่ทำงานเป็นเจ้าของร้านโทรศัพท์นะครับพี่ต้องทำงานตลอดเลยโอ้โหนู่นนี่นั่นพี่จะเอาเวลาที่ไหนมาอัดคลิป ผมก็บอกเขาว่าสิ่งที่พี่ต้องทำเนี่ยไม่ใช่ไปนั่งคิดคอนเทนต์แต่เปลี่ยนนิยามของคำว่าคอนเทนต์นะครับสิ่งสำคัญที่อยากบอกก็คือว่าอย่าคิดว่าการทำคอนเทนต์คือการที่คุณต้องสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมา แต่มันคือการที่คุณบันทึก แปลว่าอะไร สมมติว่าพี่เนี่ยแน่นอนพี่ทำร้านโทรศัพท์ถูกไหมพี่ต้องสอนพนักงานอยู่แล้ว ถ้าสมมติพี่คิดว่าพี่จะต้องมาสร้างคืออะไร คือพี่จะต้องมานั่งเตรียมตัวโอ้โหตั้งใจเลย เพื่อที่จะอัดคลิป แต่ถ้าสมมติว่าพี่คิดว่ามันคือการบันทึก ในระหว่างที่พี่สอนพนักงานไปยังไงก็ต้องสอนพนักงานอยู่แล้วถูกไหมเราเป็นเจ้าของทำไมไม่อัดคลิประหว่างนั้นไปเลย เหมือนกับว่าเราบันทึกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละช่วงชีวิตของเราอะและนี่ทำให้คุณมีคอนเทนต์แบบไม่ตันเลยนะครับ เพราะว่าในแต่ละช่วงชีวิตของคุณ คุณไปทำอะไรวันนี้ไปทำอะไรนู่นนั่น ถ้ามันมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับคอนเทนต์ของคุณเกี่ยวกับคลิปของคุณหยิบมือถือขึ้นมาแล้วอัดเลย นี่คือเทคนิคหนึ่งนะครับที่อยู่ในคอร์สสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ของผมนะครับจริงๆคอร์สนี้เป็นคอร์สหนึ่งที่ดีมากนะครับถ้าใครสนใจก็ทักไปเรียนได้นะครับแต่ประเด็นสำคัญคือเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับแล้วรับประกันว่าคุณจะทำคอนเทนต์ได้แน่นอน ผม Kevinteerasak ขอบคุณครับ